ใส่หัวไปจากทีวีฉันได้แล้ว นี่มามี โอ้ มี สิ่งที่ประชาชนจะไม่เน้นดึงดังบิ๊กแอคความลับมันไม่ใช่แบบฝึกอ่านไปหมด ก็สมบัติสนแล้วนั้นมันเริ่มสึกละ
ทำไมพี่กลับมาเร็วจังเลยอะพี่
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอ ถ้าพี่ไม่กลับเร็วอ่ะ พี่จะเห็นเหรอ ว่าลินเอาชู้เข้ามาในห้องเนี่ย
พี่ครับใจเย็นครับอย่าเพิ่งถ่ายนะพี่
แกอายเหรอ นี่แกอายเหรอ ทำไมตอนทำตั้งแต่แรกไม่คิด พวกแกสองคนนี่มันเลวทั้งคู่ ไอ้คนหนึ่งก็กินไม่เลือก
อีกคนก็เพลงเศร้า
อีกคนก็มักง่าย ไม่พอ
พี่ครับ พี่ใจเย็นครับค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะ
เงียบไปเลยสารเลว แกไม่รู้เหรอ ว่าผู้หญิงเราก็มีผัวแล้ว
รู้ครับ
รู้แล้วมึงยังทำอีกเหรอเนี่ยฮะ
ตั๊กแตนชล ฟังดังๆก็กระซึมอีกนะ อืม อืม อืม
โอ้โห นางน้อยมันทำอะไรของมันเนี่ย โอ้ยคราบดำเฮ้ยนางน้อย นางน้อย มานี่เดี๋ยวนี้ เร็วๆค่ะคุณผู้หญิง นี่โอ๊ยแกทำบ้าอะไรของแกเนี่ยฮะ ฉันให้แกกวาดถูบ้านคราบดำยังมีอยู่เลยเนี่ย ป้าน้อยทำแล้วนะคะ
อันคุณต้องจัดการมันนะไล่มันออกคนอื่นอ่ะเขาอยากทำงานนี้ตั้งเยอะแยะ
เร็วสิ เช็ด เห็นไหมว่าคราบดำเนี่ย เช็ด เช็ดทำไม
โม
นี่ ยังจะมามองหน้าอีก ถ้าฉันไม่สั่งให้หยุดเช็ดนะห้ามหยุด
งานนี้สวยจัง
เข้าใจไหม เช็ดไปสิ
เฮ้ย
อย่ามาสำออยนะ เช็ดเดี๋ยวนี้เลย เช็ดสิ
ไอ้บอกว่าเรื่องดีๆ ฉัน อืม
จบข่าวแล้วติดตามเส้นทางบันเทิงต่อกันด้วยศึกวันลุมพินี 110 เป็นรายการต่อไปเลยนะครับ
เองก็
สุภาษิตวันนี้นะคะนันโยอัญญังวิโสทะเย คนอื่นทำคนอื่นให้บริสุทธิ์ไม่ได้
เบรกแล้ววะ ไปอะไร
วันนี้ครับไปดูบรรยากาศของงานประเพณีที่ถูกรื้อฟื้นขึ้นมาอีกครั้งครับตามความเชื่อของชาวคริสต์กรีกออร์โธดอกซ์นะครับโดยนักขี่ม้าหลายสิบคน
โอ้ยเทคโนโลยี ไอเทค อุ้ยดาบสองคม
ร้อนนี้ไปเติมความ
แต่งกายด้วยสีแดง แล้วก็ขี่ลงไป
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ริมชายฝั่งทะเลอีเจียนที่เมืองคาลาเดราเพื่อเป็นการรับพรและชำระล้างบาปตาม
ที่ไปด้วย วันนี้เป็นต้น
ติดตามชมเส้นทางบันเทิงได้
ไปพร้อมภาพนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ออกไป
คนไม่มีความสุจริต คนไม่มีความมั่นคง ชอบแต่มักง่าย ไม่มีวันจะสร้างสรรค์ประโยชน์ส่วนรวมที่สำคัญอันใดได้
ไอเหินฟ้า
ผู้ที่มีความสุจริตและความมุ่งมั่นเท่านั้น จึงจะทำงานสำคัญยิ่งใหญ่ที่เป็นคุณประโยชน์แท้จริงได้สำเร็จ พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร